อีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำนะครับ เป็นเมนูที่ละมุนลิ้นมากๆครับ เมนูไข่ตุ๋น แต่วันนี้มาทำไข่ตุ๋นในกระทะกันครับ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับครับ เราจะเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเก็บไว้ก่อนเลยนะครับ เทคนิคการเจียวกระเทียมก็คนๆนะครับ ใช้ไฟเบาๆนะครับ อย่าหยุดคนเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็ พอเขาเหลืองเกือบจะใช้ได้แล้วจบเลยนะครับ พอเราตักขึ้นไปแล้วเขายังร้อนต่ออยู่นะครับ นี่แหละครับได้เรื่องแล้วครับ แล้วก็รีบช้อนเก็บไว้เลยครับ ตักขึ้นไปพักไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปครับ รวนต่อให้หมูสับสุกเลยครับ ใช้กระทะเดิมเนี่ยแหละครับ หมูสับของเราก็จะได้มีความหอมของกระเทียมเจียวอยู่ด้วยนะครับ หมูสับเริ่มสุกแล้วครับ มาปรุงรสชาติกันเลยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผัดให้ทั่วๆเลยนะครับ แล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับ คราวนี้ก็ตั้งกระทะใหม่อีกทีนะครับ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ในส่วนผสมทั้งหมดผมพิมพ์ไว้ท้ายคลิปเลยนะครับ ไม่ต้องจดกันอยู่ แล้วก็ซอสปรุงรสครับ ลงไปในน้ำเปล่าครับ ผงปรุงรสครับ แล้วก็คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากับน้ำให้หมดเลยครับ จะทำให้น้ำของเราเริ่มมีรสชาติขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ที่ตีแล้วนะครับ เทลงไปได้เลยครับ ลงไปตีต่อในน้ำให้เขาเข้ากันให้หมดเลยครับ ตีคนเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาเลยครับ รอจนกว่าไข่ของเราจะสุก ได้ตามที่ต้องการนะครับอ่านี่แหละครับ เห็นไหมล่ะ ไข่ตุ๋นของเราสุกเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ก็ใส่หมูสับ ลงไปข้างหน้าเลยครับ หมูสับที่เราได้ รวนไว้นะครับ อือหือ แล้วก็โรยกระเทียมเจียวลงไปได้เลยครับ อืมโรยเอาให้ทั่วๆเลยครับ คราวนี้ก็ ผักชีซอยนะครับ ลงต่อไปเลยครับ เพิ่มกลิ่นหอมครับ อืม เป็นไงล่ะครับทำง่ายมากใช่ไหมครับ เป็นอีกหนึ่งไข่ตุ๋นนะครับ อีกหนึ่งมิติเลยนะครับ จะมีรสชาติความหอม ความเด้งอยู่เหมือนเดิมเลยครับ ลองทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูเอามาแนะนำกัน